วิธีประหยัดแรงสำหรับพ่อบ้านที่ดีครับ มือนี่ ผมเชื่อว่า เอาไว้ หาเงินจับเงิน พ่อบ้านเก่งๆหลายๆท่านเอาไว้จับ เงิน ไม่ต้องไปจับแปรงนะครับ เพราะว่า มันสะดวกสบาย มันสะดวกสบายเหลือเกิน
หาที่นั่งเอา เรียกอะไรหลงเรียก รถเขาจะไปยังเนี่ย ออกไปแล้วไปแล้ว นี่นั่งในพัดลมอยู่ตรงนี้ พัดลมมันเสีย อันนี้เราซักผ้าหรือเปล่าคะ ซักผ้าไหมเราก็เรื่องทำอะไรคะ
สะดวกสบายเหลือเกิน
ได้ได้ ไม่นานนะ พอดีป้าก็ไม่มีโต๊ะซักผ้า นั่งได้เขาตรงนี้ได้เลยค่ะ ได้ น้องเขามานั่งรอเลยเฉยๆให้น้องนั่งได้
บอกแล้ว ไม่ต้องไปซักเอง พ่อบ้าน หาเงินอย่างเดียว
เกมของเราตะกร้าแล้วนะพี่
เชื่อผม เชื่อผม จริงๆเชื่อผม แล้วก็ไปตาก เอาไปตากแห้งสักหน่อยก็แห้งเรียบร้อยแล้ว นี่ไงวิธีถนอมมือพ่อบ้านใจกล้า เดี๋ยวตู้หนึ่ง ตู้นี้เสร็จแล้ว รอครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ สุดยอด